สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next Gen Club Ford ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ 2569 หรือปี 2026 นั่นเองนะครับผม และเช่นเคยครับ พบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next Gen Ford ครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้ครับ ครบจบในที่เดียวครับ คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนชุดแต่งตกแต่งสไตล์อะไรล้อแม็กยางจะทรงยกสูงหรือโหลดเตี้ยจะเป็นทรง standard original เดิมจากโรงงานก็สามารถแจ้งผมมาได้ด้วยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับการที่เราได้ติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดแต่ง body part ต่างๆนะครับผมจะแจ้งในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองให้ด้วยนั่นเองเมื่อเวลาคุณลูกค้าเกิดเหตุหรือว่าต้องการเคลมก็สามารถแจ้งเคลมกับทางประกันภัยชั้นหนึ่งได้ด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ1คันครับเตรียมส่งมอบให้กับคุณวิรชาครับลูกค้า FC ครับจากจังหวัดระยองครับซึ่งพี่วิรชานะครับก็เป็นพนักงานนะครับซัพพลายเออร์ผลิตชิ้นส่วนให้กับทาง Ford ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับว่ารถที่คุณวิรชาได้เลือกซื้อจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็พี่วิรชาได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดตกแต่งใดบ้างครับก่อนที่รับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถและก็อุปกรณ์ชุดตกแต่งที่พี่วิรชาได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ สำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next Gen Ranger รุ่น Sport นะครับปี 2026 ครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับจะอยู่ที่ 999,000 บาทครับในปี 2026 ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวมาตรฐาน Euro 5 มาด้วยนั่นเอง มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและยังมาพร้อมกับ single turbo ครับเทอร์โบเดี่ยวที่จะทำให้เราขับสนุกรถของเราขับไม่อืดได้แรงม้าแรงบิดที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมและสำหรับสีที่มีมาในรุ่นปัจจุบันในปี 2026 ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะเหลือเพียงแค่ 4 สีครับนั่นก็คือในส่วนของตัวสีขาวครับสีเทาดำสี น้ำเงินและก็สีดำครับสียอดฮิตสียอดนิยมที่ได้รับความนิยมตั้งแต่เปิดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็อุปกรณ์ชุดแต่ง body part ที่คุณวิรชาได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับเราเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าตัวรถครับอุปกรณ์พื้นฐานครับที่ผมภูมิใจนำเสนอครับนั่นก็คือตัวไฟหน้า LED C-Clamp ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะได้ในเรื่องของตัวไฟหน้า LED C-Clamp มาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวัน พร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างเขาจะเป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวครับคันนี้คุณพี่วิริชาเลือกเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้า 3 มิติ FORD ครับในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD นะครับเราสั่ง custom ในส่วนของตัวงานสีเป็นโทนสีดำด้าน ในส่วนของตัวไฟ mini light ครับเราติดให้เป็นในส่วนของตัวไฟสีส้มเพื่อให้ด้านหน้าของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport นะครับในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าของเขานะครับในส่วนของตัวคางเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ว่าคันนี้พี่วิรัชชาบอกว่าอยากได้ความคุมโทน คุณไอซ์ครับช่วยทำการ wrap ในส่วนของตัวสีด้านหน้าเป็นสีดำด้านให้หน่อยได้ไหมครับก็จัดให้เรียบร้อยครับในส่วนของตัวคางหน้านะครับเราเก็บงานเป็นสีดำด้านด้วยนั่นเอง ต่อมาครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะได้ในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ LED ก็คือให้แสงสีขาวครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ Ford ให้มาจากโรงงานเลยนะครับติดเมื่อขณะที่ความเร็วต่ำครับเมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านขวาไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้เมื่อผู้ขับขี่ครับหักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้เมื่อผู้ขับขี่ครับเข้าเกียร์ถอยหลังไฟตัดหมอกติดให้ทั้งคู่ด้วยเป็นเทคโนโลยีความชาญฉลาดครับที่ Ford ใส่ใจครับทำให้ผู้ขับขี่เห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติฝากระโปรงครับ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับมีเส้นสายตัดแบบนี้ aerodynamic ต่างๆแน่นอนทำได้ดีมากยิ่งขึ้น Ford ได้มีการย้ายในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้บริเวณฝากระโปรงครับก็ไม่มีอะไรมาเกะกะบังสายตาให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ขับรถเดินทางด้วยนั่นเองนะครับคันนี้เราเสริมเพิ่มเติมเพิ่มมิติมากยิ่งขึ้นให้กับฝากระโปรงของเราด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ครับโอเคครับเราตามมาดูกันต่อเลยนะครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างครับพื้นฐานเลยนะครับ Ford ได้มีการขยายในส่วนของตัวฐานล้อครับมากขึ้นถึง 50 มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาโป่งแก้มข้างของเรามีขนาดความกว้างมากยิ่งขึ้น ดีไซน์เส้นสายตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีความ touch ดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาถึงไฮไลท์ของรถคันนี้กันแล้วนะครับเราตามกันมาดูกันต่อเลยครับในส่วนล้อแม็กครับผมในส่วนของตัวล้อแม็กครับพี่วิรชาเลือกเป็นล้อแม็กลายเขากวางลายยอดฮิตนะครับงานจากค่าย Oasis ครับกว้าง9นิ้ว Offset บวก15ครับมีการรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างเนี่ยถึง 5 ปีในส่วนของตัวงานสี 3 ปี โดยที่ไม่เกิดจากอุบัติเหตุ แล้วก็การใช้งานด้วยนั่นเองนะครับผมจับคู่กับยางโตโยไทนั่นเองนะครับเป็นยางประเภท RT Rugged Terrain นั่นเองจะให้ดอกยางที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่าในทาง on road เนี่ยก็ยังคงสามารถใช้งานได้ดี ใช้ความเร็วสูงได้ หรือจะใช้ลุยในทาง off road ก็สามารถใช้งานได้ซีรีส์ยาง 7555 R20 คันนี้เราไม่ได้ทำการกลับในส่วนของตัวแก้มหน้ายางนะครับ เป็นการโชว์ในส่วนของตัวอักษรขอบสีขาวแบบนี้ด้วยนั่นเอง และที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับว่าไฮไลท์ของคันนี้นะครับก็คือการโหลดนั่นเองนะครับ ซึ่งในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยจะเป็นรถกระบะยกสูงนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับพี่วิรัชชานะครับให้โจทย์ผมมาว่าคุณไอซ์ครับช่วยจัดทรงรถให้ดู fitment ดูเต็มๆให้พื้นที่ของตัวซุ้มล้อกับยางเนี่ยห่างกันไม่มากได้ไหมก็จัดให้เรียบร้อยครับ ในส่วนของตัวชุดโหลดเนี่ยเราเปลี่ยนให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวปีกนกปรับองศาครับงานจากค่าย Profender นะครับลูกหมากกันโคลงงานจากค่าย Profender ครับป้องกันปัญหาล้อถังล้อแบะนะครับเนื่องจากความสูงเดิมของเราเนี่ยมันเตี้ยลงนั่นเองนะครับเพื่อชดเชยมุมล้อต่างๆด้วยนั่นเอง และคันนี้เราได้ทำการปรับแต่งในส่วนของตัวโช้คอัพนะครับเป็นงาน custom นะครับเปลี่ยนให้ทั้งหมด 4 ต้นเลยนะครับสามารถปรับระดับความนุ่มนวลได้ด้วยนั่นเองนะครับผมคันนี้นะครับผมโหลดเป็นหน้า 2 นิ้วหลัง 4 นิ้วนะครับก็จะให้ fitment ความสูงด้านหน้าด้านท้าย ความสูงใกล้เคียงเสมอกันด้วยนั่นเองนะครับผมตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport นะครับจะได้กระจกมองข้างที่เป็นแบบพับและก็กางแบบไฟฟ้าด้วยนั่นเองรวมถึงการตั้งค่าต่างๆ ก็เป็นแบบไฟฟ้าครับเมื่อเรากดล็อกตัวรถครับกระจกก็พับให้อัตโนมัติครับเมื่อเวลาเรากดปลดล็อกตัวรถครับกระจกก็กางให้อัตโนมัติมาพร้อมกับไฟเลี้ยวครับที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ต้องการเปลี่ยนช่องทางการจราจรด้วยนั่นเองครอบกระจกในรุ่นของตัวสปอร์ตจะเป็นสีเทา Boulder Grey แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับบานหน้า 60 รอบคัน 80 กันสาดข้างแท้จากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อยเบ้ากันรอยมือเปิดติดตั้งให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถ ในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ยังได้ในเรื่องของตัวระบบ Smart Keyless ครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ผู้ใช้งาน ในการเปิดประตูรถเพียงแค่เอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับเราก็สามารถเปิดล็อกรถได้ เมื่อเราต้องการล็อกรถครับเราเอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับรถของเราก็จะล็อกให้อัตโนมัติด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับในเรื่องของตัวยกสูงครับฟอร์ดได้ให้มาในเรื่องของตัวบันไดมาแล้วนะครับบันไดข้างสามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยในความคงทนแข็งแรงนะครับในส่วนของตัวบันไดข้างของเราด้วยนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราตามมาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับ fitment นะครับจากเดิมเนี่ยที่ fitment จะสูงประมาณนี้เลย เราทำการโหลดมาให้ถึง 4 นิ้วครึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของตัว fitment นะครับ ความห่างจากซุ้มล้อกับยางเนี่ยไม่สูงมากเกินไป ก็จะได้ทรงหล่อๆแบบนี้ หรือที่เรียกกันว่าทรงวัยรุ่นดูไบด้วยนั่นเอง ระบบความปลอดภัยครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับ รวมถึงคันนี้เราเปลี่ยนในส่วนของตัวโช้คอัพด้านท้ายกลับแหนบให้เรียบร้อยนะครับเป็นงาน CNC นะครับรับรองว่าใช้งานปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญนะครับอะไหล่เดิมผมคืนให้นะครับ เมื่อเวลาคุณลูกค้าต้องการกลับในส่วนของตัวรถยกสูงก็สามารถใช้งานในส่วนของตัวอะไหล่เดิมได้ด้วยนั่นเองนะครับในรุ่นของ Next-Gen Ranger ครับ 2026 ครับ Ford ยังได้ให้ในเรื่องของตัวครอบขอบกระบะท้ายมานะครับมาพร้อมกับช่องอเนกประสงค์ที่เราสามารถเปิดในส่วนของตัว ช่องสวิตมาได้นะครับ เอาไว้ผูกรัดสิ่งของต่างๆ หรือในการยึดติดอุปกรณ์ roll bar โดยที่เราไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ยังได้ในเรื่องของตัวบันไดเหยียบข้างท้ายเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน ในขณะที่ต้องการขึ้นไปหยิบสัมภาระต่างๆที่อยู่บริเวณฝาท้ายของเราด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาเลยนะครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ยพื้นฐานเดิมนะครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบมาสวยงามอยู่แล้วนะครับ โดยได้รับ DNA มาจากรุ่นพี่อย่าง F150 ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์ครับที่อยู่บริเวณด้าน top ฝาท้ายครับ ไฟเบรกดวงที่3 Ford ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้าย มือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้นะครับก็จะช่วยลดรอยนิ้วมือลดรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถครับคันนี้เสริมเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบฝาท้าย FORD ครับเป็นอักษร Ford สีดำเงา ในการติดอุปกรณ์ของผมนะครับจะไม่ไปบังในส่วนของตัวกล้องนะครับเพราะฉะนั้นกล้องมองถอยหลังของเรายังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติ เราเสริมเพิ่มเติมเพิ่ม texture ให้กับฝาท้ายด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport จะได้ในเรื่องของตัวไฟท้าย LED อยู่แล้วนะครับผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเราเสริมเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบไฟท้ายก็จะทำให้ไฟท้ายของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับพื้นที่ใช้สอยครับในรุ่นของ Next Gen Ranger ที่เป็น 4 ประตูนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตไหมครับว่าในส่วนของตัวซุ้มล้อทั้งสองฝั่งเนี่ยเขามีขนาดความแคบลงนะครับฟอร์ดการันตีมาเลยว่าผู้ใช้งานสามารถใส่ผลิตมาตรฐานเข้าไปในรถ Next Gen ของเราได้นะครับกระบะ liner แท้จากโรงงานผมติดตั้งให้เรียบร้อยมาพร้อมกับ texture ความอเนกประสงค์ที่วางแก้วน้ำที่เปิดขวดที่แขวนสัมภาระต่างๆนะครับรวมถึงในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ยังได้ในเรื่องของตัวฝาท้ายที่เป็นแบบผ่อนแรง ก็จะใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อการใช้งานด้วยนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างครับในปี 2026 ครับกับ Next Gen Ford Ranger รุ่น Sport นะครับกับทรงวัยรุ่นดูไบคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหล่อเท่สุดๆนะครับแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะครับว่าปี 2026 Ford ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับแล้วพบกันครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในผู้โดยสารในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อ คันนี้กันต่อเลยครับ สิ่งแรกครับที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ พวงมาลัยไฟฟ้าของเราน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบาย และที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่ความเร็วสูงด้วยนั่นเอง ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะได้ในเรื่องของตัวระบบ Cruise Control มาให้แล้วนะครับ หน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่จะแสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถครับและตำแหน่งเกียร์ครับที่จะแสดงผลผ่านหน้าปัดดิจิตอลของเราด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 10.1 นิ้วครับที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth การ Connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลรวมถึงเราสามารถเช็คพิกัดตัวรถของเราได้ด้วยนั่นเอง และเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของตัวระบบแอร์เครื่องปรับอากาศนะครับจะเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวามีแอร์มาให้ในส่วนของตัวตอนหลังผู้โดยสารด้วยนั่นเอง ภายในนะครับจะเป็นโทนสีดำสลับกับสีเทาแบบนี้นะครับในส่วนของตัวเบาะหนังนะครับก็มีมาให้แล้วจากโรงงานแบบนี้มาพร้อมกับถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยด้วยนั่นเองนะครับผมเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดครับที่สามารถปรับโหมดการขับขี่แบบ manual มีปุ่มบวกลบมาให้ที่หัวเกียร์ครับและในปี 2026 ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวมาตรฐาน Euro5 มานะครับก็จะมาพร้อมกับระบบ Auto Start Stop ด้วยนั่นเองนะครับระบบความปลอดภัยครบครันครับ ROM ช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำครับระบบช่วยฉุกเฉินครับก็ถูกตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อน2ล้อคันนี้อย่างครบครันครับโอเคครับอย่าเพิ่งไปช่องไปไหนครับเพราะโปรโมชั่นสุดพิเศษรอทุกท่านอยู่ด้านหน้าตัวรถแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์ภายในผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีการขับขี่ที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport 2026 คันนี้กันแล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับกับราคาจัดจำหน่ายนะครับ 999,000 บาทครับและสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งรถยนต์นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถออปชั่นสูง อยากได้รถยกสูง แต่ว่าไม่อยากได้ทรงสูงนะครับเราก็ทำการจัดโหลดให้แบบนี้ ครบจบในที่เดียวครับ One Stop Service ครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 085-886-6455 ครับผมไอ Next Gen Comfort ยินดีให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งหรือแม้กระทั่งรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับทุกธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินครับปลอดภัย 100%เราโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นรับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเก็บรายละเอียด clean ทำความสะอาดเตรียมที่จะส่งมอบให้กับคุณวิรัชชาในวันพรุ่งนี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ